สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พามาเที่ยวชมนะครับมุมที่ ผมเคย เอาหญ้าขนนะครับ หรือเอา มุมที่ผมเคย เข็นปุ๋ยคอกนะครับ ใส่รถเข็นปูนนะครับ เอามาเทเป็นกองเป็นกองนะครับ ปรากฏว่ามุมตรงนี้เนี่ย เป็นมุมที่อยู่ติดกับคอกวัวนะครับ น้องเขยน้องสาวผมเนี่ยมีอาชีพ ซื้อขายวัวควายนะครับ แต่ก็ ไม่ปลูกหญ้านะครับ พี่ชายก็เลย จัดการปลูกให้ซะเลยนะครับ แต่เป็นการปลูกในที่นานะครับ ที่นาสองล็อกนะครับ สองนานะครับ เนื้อที่ประมาณ 2 ไร่กว่าๆเกือบ3 ไร่นะครับ ก็เป็นการปลูกหญ้าขนนะครับ สลับกับหญ้ากินนีนะครับตาม จุด ที่ผมเทปุ๋ยคอกวางไว้เป็นกองเป็นกองนะครับ อันนี้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เขา เอาวัวมาผูกให้กินนะครับ รอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็ หญ้ากำลังแตกกอครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ถึงเรา ไม่ได้ข้าวนะครับ ก็ได้หญ้าให้วัวนะครับ ได้อาหารสัตว์นะครับ ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดนะครับ มีแต่สิ่งเรียนรู้นะครับ จากสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะครับ ไม่มีใครว่า ข้าวจะดี เสมอไปนะครับ หรือหญ้าจะขึ้นมารกข้าวนะครับ ก็เป็นการเรียนรู้นะครับพี่น้องครับ ใช้หลักการของยิวนะครับ เรียนรู้สิ่งที่อยู่ตรงหน้า นะครับ อันนี้นะครับพี่น้องครับนะครับ เนี่ยสลับกับข้าวนะครับ น้ำไหลมานะครับ หญ้าก็แตกกอข้าวก็แตกกอนะครับ เอาเข้าไปนะครับ ไม่ต้องไปห่วงนะครับ ว่าหญ้าจะ ขึ้นมาทับข้าวอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ข้าวเราเก็บเกี่ยวฤดูเดียวนะครับ เราใช้ รถเกี่ยวนะครับ ข้าวเนี่ยเราใช้รถเกี่ยวนะครับ พอ เกี่ยวเสร็จเขาจะแยกเม็ดข้าวเองนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับกำลังแตกกอเลยครับ กำลังสวยนะครับโอ้ดินกำลังลม ใครมีพื้นที่ที่ คนในบ้าน ขัดแย้งกันนะครับ ไม่ยอมให้ปลูกหญ้าปลูก ตรงนั้นตรงนี้หรือ ปลูกหญ้าเขาก็มัดนะครับ น้องเขยน้องสาวผมเนี่ยใช้วิธี มัดนะครับ มัดให้มันกินนะครับ ให้มันย่ำนะครับ สำหรับหญ้าตัวอื่นเนี่ยมีปัญหานะครับ แต่สำหรับหญ้าขนแล้วยิ่งย่ำยิ่งแตกยิ่งงอกนะครับ ปีนี้เป็นปีแรก ที่ได้ทดลองนะครับ แล้วก็นำมาเล่า สู่พี่น้องฟังนะครับ ลงทั้งหญ้าขนหญ้ากินนีนะครับ กินนีรู้สึกว่าจะท่วมแล้วก็ไปไม่ไหวนะครับ แต่หญ้าขนเนี่ยพอท่วมเสร็จในของชอบก็เลยนะครับ ท่วมมานะครับย่ำมา ยิ่งแตกยิ่งงอกนะครับ จุดนี้เหมือนกันนะครับเนี่ย เขาผูกใส่ให้กินในข้าวเลยนะครับเนี่ย ไม่เกี่ยวนะไม่ตัดนะครับนายฮ้อย เขาเอาเวลาไป วิ่งจับซื้อขายวัวควายนะครับ บวกตัวละพัน ตัวละ500เขาก็ มีรายรับทุกวันนะครับ หญ้าก็ไม่ต้องเกี่ยวต้องตัดให้กินนะครับ เนี่ยผมพามาดูแล้วครับ อะไรดีมีประโยชน์เก็บไปใช้ครับ อะไรผิดพลาดไม่งามหรือขัดใจก็ขออภัยนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ดาบแอลสุรินทร์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ